เขาคือผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการธุรกิจขายตรงไทยและขายตรงโลก ประสบการณ์และผลงานความสำเร็จของท่านเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประสบความสำเร็จกับบริษัทบิชเชอร์อินเตอร์กรุ๊ปเป็นผู้บริหารสูงสุดของบริษัท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประสบความสำเร็จกับบริษัทซิงเถียนเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ขึ้นตำแหน่งสูงสุด President ภายใน หก เดือน รับรายได้สูงสุดมากกว่า แปด หลัก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วิทยากรฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำองค์กรธุรกิจทั่วประเทศ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วิทยากรทอล์กโชว์ที่ได้รับฉายานักพูดพันดุ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วิทยากรพิเศษกระทรวงสาธารณสุขบรรยายให้ความรู้กับอสมทั่วประเทศ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วิทยากรพิเศษให้กับบริษัทประกันชีวิตทั้งหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานเอกชน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กรรมการบริษัท New Real Time United ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กรรมการฝ่ายสมาชิก บริษัท Angel Network จำกัด ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประธานกรรมการเซ็นเตอร์ บริษัท ดี จี เอฟ Internetwork จำกัด ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับเลือกให้เป็นนักธุรกิจดีเด่น คนดีศรีสยาม คนดีของแผ่นดิน ตามรอยยุคลบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ต่อหน้าท่าน ณ บัดนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นักพูดพันดุ อาจารย์วัลลภ ทวนดิลก
เกิดมาเป็นคนต้องดิ้นรนและต่อสู้ประกาศให้โลกรู้ข้าจะสู้ไม่ถอยหนีทุ่มสุดเรี่ยวแรงด้วยกายใจด้วยความดียืนหยัดสมศักดิ์ศรีข้านี้ไม่ธรรมดา เส้นทางอีกแสนไกลก้าวต่อไปไม่ไหวหวั่นอุปสรรคที่กีดกันจะห้ำหันไร้ปัญหาสู้เพื่อความรักญาติพี่น้องแม้น้ำตาร่วงหล่นเต็มแผ่นฟ้ารู้เพียงข้าไม่ยอมตาย ข้าคือคนสายพันธุ์ใหม่มาพร้อมหัวใจที่แข็งแกร่งเหมือนเหล็กหนา ต้องทุ่มสุดชีวิตขอเป็นหนึ่งในโลกาทำสิ่งปรารถนาข้านี้ให้เป็นจริง ไม่มีสิ่งไหนในโลกนี้ข้าทำไม่ได้ ข้าจะเดินใส่สู้อย่างสมศักดิ์ศรีจะขอสร้างตำนานความยิ่งใหญ่ให้ชีวิตเกิดมาชาตินี้ต้องเป็นคนไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา คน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  ไม่ธรรมดา ข้าคือคน ไม่ธรรมดา